คุณเคยลองปิดเสียงเกมเล่นเกมนี้หรือเปล่าล่ะ
น่าจะลงมาข้างล่างแล้วอ่ะกูเห็นแค่นั้นกูไม่รู้แล้ว
โอ้ยลงไปข้างล่างเฮียอะไร
โอ้โหพ่อ
ไอ้อย่าพยักหน้าด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่
โอ้โอ้โอ้ยไอ้เหี้ยมันกำลัง
มันเดิน moonwalk ใส่ต้องอย่างนี้แหละมันถึงจะสนุก
มันร้อง
เออแล้วถ้าเกิดเขาคนไทยเข้าจริงอ่ะมึงเขาคนไทยก็จะมี perk อะไรวะต่อยฆาตกรนี่เหรอ
บัวขาวเฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งแบบโมเดลวัวขาวเข้ามาแม่ง ไอ้เหี้ยนี่อาจจะเป็นจุดจบนะ
ไอ้เหี้ย เออจะเป็นหมัดเข่าศอกนะ
ไอ้เหี้ยแบบโมลี่แบบเหมือนเตะต้นกล้วยไอ้เหี้ยแหลกเลยอะ
โมลิเตะต้นกล้วย
ไอ้เหี้ยแม่งนี่อาจจะเป็นจุดจบของพวกกูเลยอะ
อืม โอ้โหและกูมี perk ยกนิ้ว perk เดียวนะสู้
ไอ้เหี้ยนี่ไงเวลามึงเอาไฟฉายมากันสองไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย หรือว่าคราวนี้เราอาจจะเจอไมเคิล
เออ มึงพูดทีไรเป็นจริงทุกทีไอ้เหี้ย
อ้าวเหี้ยแล้วไงมึงไอ้เหี้ยอ้าวไม่ใช่โมลี่ด้วยอะไรวะ
ๆโอ้ ถุงเกลือถุงช็อกสีงา
โอ้
ได้อยู่ killer จะเป็น killer ที่ไม่ค่อยเก่งนะ
แย่เหรอ
อันนี้กูเดา
killer อาจจะเป็น killer ที่เน้นฆ่านะ
รู้ได้ไงโม้เปล่า
ดูจากเครื่องเส้นไอ้น้อง
เชี่ยนี่อาจจะเป็น The Ward นะไอ้เหี้ยอาจจะคุบระฆังมาหานะ
เออวะไม่ได้เจอนานแล้ววะ
โอ้โหและเป็นตัวละครังกับไอ้เหี้ย
โอเคเริ่ม
มัน
ไม่มีเสียงอีก
ละ
ตัวดีนะโอ้โหแล้วตัวละคังด่านเชี่ยนี่
อุ้ยแบบดีซะด้วย
ทำไมต้องแบบนี้ด้วยวะ
แล้วใครมันเอา perk ไอ้เหี้ยนั่นมาวะ
perk อะไร
ดีนะ กูมีแมว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเนาะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
เฮ้ย
ไม่ขึ้น หรือว่าคราวนี้เราอาจจะเจอไมเคิลนะ
เออ มึงพูดทีไรเป็นจริงทุกทีไอ้เหี้ยกูถามจริง
เอ้า เฮ้ยทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วเหรอไม
ใช่พ่อมึงตายแล้ว อ้าว่
ขึ้น
อันนี้อาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นจุดจบนะ อันนี้อาจจะเป็นจุดจบ
เอาเฮียระเบิดเลย
เอ้าไม่ขึ้นกระจกเหรอ
กูว่าตอนนี้น่าจะ
เอาไอ้เฮียระเบิดอีกแล้ว
ห้าเครื่อง
น่าจะเป็นจุดจบนะตานี้อะ
กูว่าเอ้ยอยู่กูอยู่กูอยู่กูกูว่าห้าเครื่องแน่เลยเฮียกูว่าไม่น่ารอดทุกคน
โอ้ยเฮียระเบิด
ช่วยกันทีช่วยกันที
เฮ้ย
โอเคมันมาหากูแล้ว
ถ้ากู อุ้ยเฮ้ยมันเอาตายเร็วมาเหรอทำไมกูเลือดไหลเร็วรัวๆเลยโอ้ย
เฮ้ย มันไปเอาไอ้ มันไปเอาไอ้กีตาร์
เอ้ยกู
มันดูดมันดูดมันดูด
มายกนิ้วกูมายกนิ้วกูมายกนิ้ว
ช่วยด้วย
แย่แล้ววะแบบนี้
เชี่ยยกนิ้วกูเก่งเลยมึงดูดิ
กู เฮ้ยกูเอาเพื่อนมาด้วยนะเว้ย
เอ้ยมีคนเดินมีคนเดินมามีคนเดินมามี
รีบ
เอ้ย
คนเดินมา เชี่ยบังเลยอ้าวบังก็เหี้ยละบังก็เหี้ยละ
เอ้ยเพื่อน อ๋อโอ้โห โหแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนนี้มาจาก
โอ้โห
แล้วทำไมมันเดินไวยังอ่ะ <laughs> โอ้โห
เออ
จะเสร็จแล้
ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ย
วจะเสร็จแล้ว
ตะขออยู่กับกู
นี่ครบ
เฮ้ย
มันอยู่ตรงตะขอกับกู
ตกใจที่วิ่งมาตกใจหมด
กูมียกนิ้วกูมียกนิ้วไม่ต้องกลัว
เอามาทำเพียอะไรยกนิ้ว
มันไปไหนแล้วไปไหนแล้วเนี่ย
น่าจะลงมาข้างล่างแล้วอ่ะกูเห็นแค่นั้นกูไม่รู้แล้ว
โอ้ยลงไปข้างล่างเฮียอะไร
น่ากลัวเป็นบ้าเลย
ไอ้เฮียใครบอกลงไปข้างล่างวะ
โอ้โหด้านหลังมึงอันดาด้านหลังมึงด้านหลังมึงด้านหลังมึง ด้านหลังมึงก็เหี้ยละไอ้สัตว์หายไปไหนวะ
ไหนวะ เฮ้ย
มันดูดมันดูดมันดูด มันดูด
มันดูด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 
เชี่ย ต้องหน้ากูด้วยวะ
อะไรวะ
เอ้ยตาต่อตาฟันต่อฟัน
เชี่ยมันดูดกูมันเหลือแค่กูคนเดียววะที่ยังไม่ดูดอะ
ก็เฟสสองแล้วมั้งไอ้เหี้ยกูว่ามันเฟสสามแล้วมันจะเปิดเฟสสามได้แล้วมั้งไอ้เหี้ย
เชี่ยมันไล่มันไล่กูมันไล่กูมันไล่กู
ทำไมมันยังไม่เปิดเฟสสามอ่ะมันจะจ้วงเหรอ
มันอยู่กูนะมันอยู่กูนะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงมันจะเปิดเฟสสามตอนไหนเลยไม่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 ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวกูไปช่วยเองกูไปช่วยเอง
เดี๋ยวดูกูเดี๋ยวดูกู
เอ้า
เฮ้ยมันไปทางขวามันไปทางพวกมึงเฮ้ย
เดี๋ยวดูกูเดี๋ยวกูดู มันเอา perk jump scare มาเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
กระทืบเครื่องก่อน มัน
ปกติอยู่ห้องกูมันก็จำสแกร์แล้วนะ
ไหนวะ
มันดักหน้าพวกมึงอะมันดักหน้าพวกมึงอะ
ดักหน้าดักหนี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 ้
โอ ย
อืม
เฮ้ยรัน
กูว่านะห้าเครื่องชัวร์
อยู่ไหนวะ ใช่ไงภารกิจเรา
ไปถึงปั่น ได้ห้าเครื่อง
เหลือห้าเครื่องไงเหี้ย
หมายถึงพวกกูไม่ได้ห้าเครื่อง
เหลือห้าเครื่อง
เฮ้ยไหนวะ
โอ้
เอ้า
ติดหนืดโอ้ยจบละ
โอเคมันตามกูตามกูอยู่มันตามกูอยู่
แล้วทำไมมันยังไม่เปิดเฟสสามวะถ้ามันเปิด
ทำไมมันไม่เปิดเฟสสามวะ
ก็มันเหลือกูไงมันไม่ได้ดูดกูคนเดียว
ลืมกู หรือว่ามันเปิดนานแล้วแต่แค่พวกเราไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้
ไม่หรอกถ้ามันเปิดแล้วมันน่าจะเปลี่ยนมีดเลยกูน่าจะเห็นมันเปลี่ยนมีดอยู่อะ เพราะว่ากูโดนมันไล่บ่อยมากเลย
กูว่าน่าจะจับแทนนะคนเนี้ย
โอ้ยเฮียมันแหลกแหลก
เฮ้ยแต่ทำไม
เออมันอาจจะเก็บไว้อาจจะเป็นจับแทนให้อะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะยังไม่ดูดอันดาไม่มันก็ต้องดูดแล้วเนื่องจากมันแขวนมึงไปแล้วอันดารอบนึง
อาจจะเก็บ
แล้วมันก็กูเข้าตู้ไงมันเลยไม่ได้ดูดมันแขวนก่อน
เคลียร์เราแวงมากกว่าเดิม 300%
ทำไมกูรู้สึกเสียวๆวะ
เอาหายไปไหนแล้ววะ
แม่งระแวงยิ่งกว่า Ghostface ไอ้เหี้ยตัวเชี่ยเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย
ดูไงวะ ตามกูอยู่ตามกูอยู่
อยู่ไหนวะ
โอเคโอเค
กีตาร์มันอยู่ตรงไหน
โอเคโอเคเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
เออว่ะมันเห็น
เอามาแล้วทำอะไรได้
เราไม่เห็นอ๋อนะ มันน่าจะเป็นขั้นหนึ่งป่าวะ
โอ้มันเห็นออร่าแน่ๆเลยมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่อุ้ย
มันขึ้นขั้นหนึ่งชัวร์
อุ้ย
แบบ
เชี่ยมันเอากูสูตรมันเอากูสูตรจริง
เปิดกรอบกลางเกม
อุ้ยเชี่ย Die Hard เย็ดเข้โดนกูเลยหนึ่งทีอ๋อ
อุ้ยเชี่ยหวัดดี
เดี๋ยว
ไอ้เชี่ยมันเร็วเกินมันก็เดินเร็วเกินไม่ขึ้น
เฮ้ยกูต้องไปช่วยแล้วว่ะ
เฮ้ย
ดูช่วยกีตาร์ไปอะยกนิ้วช่วยเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ละ
ถ้ามันรู้ว่ากูอยู่ตรงนี้
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วจะตายหนึ่งแล้ว
ถ้ามันรู้ว่า ถ้ามันรู้ว่ากูอยู่ตรงนี้ไปแปลว่ามันมีกระจก
มันอยู่กูเนี่ยมันมาอุ้มกูมาเนี่ย เฮ้ย
เรียบร้อย
มันไม่รู้มันไม่รู้ไอ้ก้ามันไม่รู้ เฮ้ยไอ้ก้ารีบช่วยกีตาร์ก่อนกีตาร์ตายแล้วเฮ้ย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ชอบมึงไม่ช่วยอ่ะเอ้า
ยกนิ้วยกนิ้วอะยกนิ้วอะยกนิ้วอะ
ยกมันระยะไม่ถึงกระจอก
อ้าวไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเห็นกับตัวแต่ว่าก้ามึงไม่ช่วยกีตาร์ เฮ้ยมันกลับมาเนี่ย
โอ้ยอันดาอันดาแมวมึงทำงานไอ้เหี้ยแมวมึงทำงานมันเห็น
เฮ้ย
มันเห็น
มันเห็นมันเห็นมันเห็น
เอ้า
เหี้ย
มึงไม่ไปช่วยตอนแรกแล้ว
เปิร์กหนึ่ง ไอ้สัตว์เปิร์กอุ้ย
ไอ้ไอ้มันรอจ้วงกูมันรอจ้วงกู
แย่แล้วมึงแย่แล้วมึง
เฮ้ยแย่
แย่แล้วมึง
เฮ้ย
เนี่ยจะเป็นจุดจบวะ
โมมาใส่มันนะแต่กูไอ้ก้าโมมาใส่มัน
มันเป็นแค่จ้วงธรรมดาเป็นแค่จ้วงธรรมดาเป็นแค่จ้วงธรรมดาไอ้เหี้ยเป็นแค่จ้วงธรรมดาไอ้เหี้ย
ไอ้ก้าตัดมันตัดมันโมไม้
อุ้ยเหี้ยมันเป็นแค่จ้วงธรรมดาไม่จับ
แล้วค่อยช่วยกูก่อน
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
เรียบร้อยโห
โอ้โห
ไอ้อย่าพยักหน้าด้วยไอ้สัตว์ไอ้แค่นี้
พ่อ
โอ้มึงโอ้มึงจิตใจมึงทำด้วยอะไร
เงียบจริง
บรรยากาศ
โอ้โหไอ้ก้านี่อาจจะเป็นจุดจบไอ้เหี้ย มันจ้องหน้ามึงแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้ยมันจ้อง
อืม
มันเดินเขย่งขาเดินถอยหลังด้วย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้ก้ามันไม่สามารถลุกขึ้นได้โอ้โอ้โอ้ยไอ้เหี้ยมัน
มันเดิน moonwalk ไป
มันวอล์กอยู่
กำลังว่ามันคือไมเคิลแจ็คสันไอ้เหี้ยมันกำลังว่ามันคือไมเคิลแจ็คสันไอ้เหี้ยไมเคิลแจ็คสันตัวจริงไอ้
ไอ้ยังมันเดิน moonwalk ไป
เฮ้ยเฮ้ยแม่งเดิน moonwalk ไอ้เหี้ย มันฮีเฮียปะชวอล์กกิ้งไอ้เหี้ย
เขาหายเฮียเลย
เออ
เยี่ยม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 
นอน
เรียบร้อย
กลับบ้านเกิด